เราชื่อเรียว037นะนี่จะมานำเสนออะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> นี่เรามีไฟเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม มีไฟอันนี้ตู้ไปขโมยของข้างบ้านมา อย่าบอกเขานะ
ตู้มา
นี่ในไฟเนี่ยเรามาเต้นกันนะ นี่แกงไหมนี่ช็อตด้วย ระวังช็อตนะผมช็อตมา2-3 ครั้งรู้ไหมมันจะเป็นยังไง มันจะเซ็กเสริม
ใช่ครับ
นี่ติดไฟนี่เอาให้ดูของแท้เนี่ยออกมาแล้ว รู้ไหมอะไรเนี่ยฮะ แบน แบตชัด
ใช่ครับ
นี่เอามาติดกัน เดี๋ยวไฟมันจะขึ้น รู้ไหมเอามาจากไหนเนี่ย
คนที่เล่นบีบายอะเลย
ขโมยยายมานั่นเนี่ย
<laughs>
ทำไมตีอยู่เนี่ย
เราอ่ะ
สวัสดีครับผม
นี่เป็นเด็ก บีบอยอ่ะฮิปฮอปอ่ะเข้าใจป่ะ เข้าใจก็อยากโดนก็มาเลยนะ เด็กนี่เด็กต้น มีโอสีชมพูอ่ะ คุณจงรู้จักเอาไว้ ผมอ่ะชอบมากน่ารักมากเลย นี่เท่มาก แค่นี้นะ